เปลี่ยน iPhone 17 Pro และ iPhone 17 Pro Max ให้เป็นกล้องถ่ายรูปกล้องถ่ายวิดีโอแบบโคตรมือโปร และสิ่งนี้คืออ่านว่าอะไรดีเนี่ย ผมอ่านเป็นสำเนียงไทย ๆ ได้ไหม Telesin Master Photography Kit มันคือกริปจับที่ทำหน้าที่ในการยึดกับตัวมือถือของเราด้วยเคส แปะโป้งกันด้วยระบบแม่เหล็ก MagSafe ซึ่งมีความแน่นหนา และก็ไม่หลุดได้โดยง่าย ไอตัวด้ามจับของเขาหรือว่าตัวกริปเนี่ยเขาทำงานได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะใช้เป็นปุ่มในการกดชัตเตอร์ หรือแม้แต่อาจจะใช้นิ้วชี้เขี่ยเพื่อซูมเข้าซูมออก หรือรวมไปถึงเป็นปุ่มกดเพื่อเปลี่ยนโหมดได้ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกริปจับหรือว่าเป็นตัวยานแม่ละกันนะครับ คอยทำหน้าที่สั่งการ คอยทำหน้าที่ยึดเหนี่ยวกับอุปกรณ์เสริมตัวอื่นๆนะ เริ่มต้นตั้งแต่บริเวณด้านหน้าของตัวกริปเนี่ยวงกลมตรงนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ดีไซน์สวยเฉยๆ แต่ฝั่งนี้เองก็เป็น MagSafe ด้วยเช่นเดียวกันครับ ในกล่องเซตที่ผมได้เอามาโชว์เนี่ยจะได้รับเป็นไฟ LED อันนี้เป็นไฟต่อเนื่องนะครับ เราสามารถกดปุ่มตรงกลางค้างเอาไว้ เพื่อเปิดเป็นแสงสีขาวแบบนี้ เร่งแสงได้มากน้อยตามใจได้เลย กดอีกครั้งหนึ่งจะได้เป็นไฟผสมสีระหว่างขาวกับเหลืองนะครับ เป็นแนวแบบ warm tone หน่อยๆ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับจะแปลเปลี่ยนเป็นไฟสีเหลืองหรือว่า warm แบบไฟอบอุ่นของแท้นะครับ เราสามารถเร่งความสว่างได้เช่นเดียวกันนะ ซึ่งความสว่างตรงนี้ก็ลองไปปรับใช้กันดู บริเวณด้านซ้ายของตัวไฟ LED จะมีบอกเป็นสถานะนะครับว่าแบตเตอรี่ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ว และวิธีการชาร์จนะครับจะอยู่เป็นฝั่งตรงข้าม อันนี้จะเป็นรูชาร์จ USB Type C พลิกมาอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเห็นว่าอันนี้เป็นกลมๆ หน้าตาเหมือน MagSafe ใช่ครับ มันก็คืออุปกรณ์ที่เอาไปแปะแหม่กันได้แบบนี้เลย แต่เรื่องที่จะเล่าให้ฟังครับ มันซ่อนอยู่ด้านใต้ของไฟ LED อันนี้ ลองเปิดตลับอันนี้ขึ้นมาชวิงไม่ได้มีแหวนแต่งงานครับ เปิดออกมาจะพบว่าด้านในเป็นกระจกเงาครับ คุณอาจจะเห็นว่ามันดูมัวๆใช่ไหมมันดูไม่ชัด เพราะฉะนั้นคุณต้องลอกสติกเกอร์ ป้องกันริ้วรอยออกก่อนนี่ แล้วเวลาคุณส่องกับใบหน้าของคุณจะรู้ว่ามันชัดมากๆ สิ่งนี้มีไว้ทำไม เดี๋ยวผมลองประกอบเข้ากับชุดยานแม่ให้ดูครับ มันจะสามารถมองรู้เรื่องว่ากล้องนั้นกำลังหันไปถ่ายอะไรอยู่ เป็นกระจกเงารูปแบบหนึ่ง มุมมององศาของเขามันดูแคบไปหน่อย คือกระจกที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นมุมซูมประมาณหนึ่ง เป็นกระจกแบบซูมสายตา ไม่ได้เป็นกระจกมุมกว้าง ถ้าคิดภาพไม่ออกว่ากระจกมุมกว้างเป็นยังไง ให้เดินไปหารถยนต์ที่จอดอยู่ในลานจอดครับ แล้วไปสังเกตไอ้กระจกข้างของรถบางคัน เขาจะติดเป็นกระจกมุมกว้างเอาไว้ เพื่อช่วยขณะจอดจะได้มองเห็นว่ามุมกว้างๆรอบคันเนี่ยมีอะไรขวางอยู่หรือบังอยู่หรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นกระจกมุมกว้างแบบนั้น ใส่มามันจะดีกว่านี้ครับ เพราะเราจะได้รู้ว่าถ้าเป็นมุมมองกว้างๆเนี่ยกล้องจะเห็นอะไรบ้าง เพราะแน่นอนครับว่าการถ่ายคลิปด้วย iPhone เนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นกล้องหลังกันใช่ไหมเพราะกล้องหลังของเขาดีมาก แต่เอาตามตรงเลยนะครับ iPhone 17 ซีรีส์ที่ได้เปิดตัวมารุ่นล่าสุดเนี่ยถึงแม้ว่าแม่งจะไม่ค่อยมีอะไรใหม่ก็ตาม แต่กล้องหน้ามันใส่เรื่องใหม่มานะครับ เปลี่ยนเซ็นเซอร์ เปลี่ยนเรื่องของระยะภาพทำให้กล้องหน้านั้น ได้ภาพที่กว้างมากกว่าเดิม แต่ไม่เป็นไรครับ Master Grip Photography Kit ของ Telesin เนี่ยจะใช้กล้องหน้าหรือกล้องหลังถ่ายก็ได้แล้วแต่ผู้ใช้งานเลยไม่ได้บังคับกัน แต่แค่ว่าถ้าจะถ่ายด้วยกล้องหลังมีกระจกมาให้ส่อง เรามาดูต่อกันที่บริเวณก้านด้ามจับไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่านะ <laughs> เราจะเห็นว่าฝั่งนี้มีปุ่มอย่างเยอะแยะมากมายครับ เริ่มต้นตั้งแต่เนี่ยปุ่มแดงๆอันนี้ เป็นปุ่มที่ใช้ในการกดลั่นชัตเตอร์ จะถ่ายภาพนิ่งก็ได้ ถ่ายวิดีโอก็ได้ วิธีในการเปิดเครื่อง เวลาที่คุณจะเชื่อมต่อกับ iPhone เนี่ย คุณกดปุ่มนี้ค้างเอาไว้ครับ และไฟสถานะจะติดขึ้นตรงนี้ เมื่อกระพริบเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าเขาพร้อมในการเชื่อมต่อแล้ว ก็ไปกดเปิดบลูทูธที่มือถือของคุณได้เลย ถ้าเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วไฟตรงนี้จะดับลงเห็นไหมและเราก็สามารถกดลั่นชัตเตอร์ได้เลย เวลากดปุ่ม1ครั้งไฟก็ติด1ทีแบบนี้ ก้านตรงนิ้วชี้อันนี้เนี่ยคล้ายๆกับกล้องของจริงเลยครับ เราสามารถดันไปทางขวาเพื่อ zoom in ดันไปทางซ้ายเพื่อซูมออก zoom out ได้เลย ซึ่งแน่นอนครับว่าตัว iPhone เองเนี่ยเขามีการออกแบบซอฟต์แวร์ให้ซูม smooth smooth ถ้าหากว่าคุณจะ zoom in zoom out ด้วยไอ้เจ้าปุ่มด้านบนตรงนี้แล้วล่ะก็มันจะไม่ smooth มันจะไม่ค่อยๆไปแบบลื่นๆ มันจะกระตุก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 ซูมเป็นขั้นๆแบบนี้ ซึ่งผมมองว่ามันไม่ work ถ้าเกิดเรามาดูกันที่ซ้ายล่างเนี่ยจะเป็นการกดเพื่อสลับกล้องหน้ากล้องหลัง ไม่ต้องไปแตะไป touch ที่ตัวหน้าจอเลยสั่งจากปุ่มได้หมด แล้วเขาก็มีแอปพลิเคชันของเขาเองด้วยแอปกล้องของ Apple กับแอปกล้องของ Telesin นั้นมีความสามารถแตกต่างกันไหม มีครับ เฮ้ย กล้องหลังของเรามันเก่ง HDR นะ มันเก่งเรื่องการเฉลี่ยแสงนะ มันมีโหมดบุคคลในการเบลอหลังได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แนะนำให้ใช้แอปกล้องของทาง Apple ที่ติดมากับเครื่องอยู่แล้ว ซึ่งในฝั่งแอปที่ Telesin เขาออกแบบมาเนี่ย เป็นแอปพลิเคชันที่เพิ่มลูกเล่นเข้าไปอีก แต่เป็นลูกเล่นเสริม เรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์ภาพก็ได้ครับ หรือบางคนจะเรียกว่าเป็นฟิลเตอร์ก็ได้ เพราะภาพที่ได้จะเป็นการแต่งแสงแต่งสีแต่งกรอบภาพ แต่งโทนภาพ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าภาพที่ได้นั้นจะไปเหมือนกับกล้องรุ่นนั้นๆนะครับ เป็นแค่โทนสีเฉยๆเลย และในด้านของโหมดบุคคลในแอปพลิเคชันของทาง Telesin นั้นก็ไม่รองรับ เพราะฉะนั้นใช้ได้แค่กล้องหลักเท่านั้น ในด้านของกล้องวิดีโอจากการที่ได้ test ถ้าหากคุณใช้แอปพลิเคชันของ Telesin ในการถ่ายคลิปวิดีโอ เรื่องของระบบกันสั่นจะไม่มีจะไม่ทำงาน จริงๆแล้วซื้อชุดนี้ไปเนี่ยแนะนำให้ใช้กล้องของทาง Apple ดีกว่าที่ติดมากับเครื่องดีที่สุดครับ ระบบทุกอย่างทำงานเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือปุ่มคำสั่งตรงนี้ทำงานโดย Telesin สะดวกขึ้นและก็กดใช้งานง่ายมากขึ้นนั่นเอง พลิกมาที่ด้านใต้ของตัวกริปนะครับ เราจะพบว่าโอ้มีปุ่มอีกหนึ่งคำสั่งกด1ทีเป็นการเช็คแบตเตอรี่ครับ ด้วยความที่ว่าไอตัวกริปจับอันนี้เนี่ยเขาก็มี MagSafe เป็นของตัวเอง และถ้าเกิดว่าเราหยิบ iPhone รุ่นไหนก็ตามแต่ที่มี MagSafe มาแปะแหมะเข้าด้วยกัน แปะแล้วเงียบแปะแล้วไม่ทำงาน คุณลองมากดปุ่มด้านล่างดู เพียงเท่านี้ครับก็จะเหมือนเป็นการใช้ power bank ไปในตัว เพราะเขารองรับในการปล่อยกระแสไฟ ผ่านรูปแบบ MagSafe ด้วย เอาเลยครับ และด้วยความที่เป็นกริปจับกล้องที่เป็น Professional ก็จะต้องมีช่องในการเสียบต่อกับขาตั้ง นี่เลยครับ เป็นขนาดทั่วๆไปที่น็อตขาตั้งเขามีมาให้ใช้งานอยู่แล้ว หมุนจับเข้ากับ plate ของตัวกล้องได้เลย และแน่นอนครับในชุดในเซ็ตเขาจะมีสายรัดข้อมือใช่ไหม ในที่นี้เวลาคุณใช้งานนอกบ้านกลัวมันหล่นกลัวมันตกรัดให้มันแน่นๆ แล้วคุณก็ห้อยไปกับข้อมือแบบนี้ได้เลย ถามว่าเอ๊ะแล้วมันจะหล่นหลุดง่ายหรือเปล่า เวลาที่คุณใช้ร่วมกับไอตัวเคสที่อยู่ในชุดเดียวกันในเซตเดียวกันเนี่ยยึดจับ iPhone ได้ดีอยู่แล้ว ผมลองเอาไปใส่ร่วมกับเคส และแปะแหมะเข้าด้วยกันเขย่าเขย่าให้ดูไม่หลุดไม่ร่วง ความหนึบความเหนียวที่ผมทำให้ดูเนี่ยเกิดจากเคสของ Telesin และก็ตัว grip ของ Telesin นั้นเขาทำงานร่วมกันด้วย MagSafe ที่แน่นหนามากๆทำให้เวลาใช้งานนั้น ไม่ต้องกลัวหลุดกลัวร่วงครับ เอาล่ะเมื่อเราประกอบตัวชุดมือถือที่มาร่วมกับเคสเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแปะแหมะเข้าด้วยกันพร้อมใช้งานทันที เราก็สามารถกดชัตเตอร์กดซูมกดเปลี่ยนโหมดได้เลยทันที พอมันอยู่ในรูปแบบการถือจับแบบนี้แล้ว เวลาที่คุณเล็งถ่ายรูปมันจะนิ่งมากขึ้น เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเราใช้งานมือถือ เราคงจะถือเป็นท่านี้ใช่ไหมครับพอถือมือเดียวมันอาจจะมีแบบมือสั่นตัวโยกเยกเองเอียนไปมาอาจจะทำให้วิดีโอที่เราถ่ายดูไม่นิ่งที่สุด แต่พอมันอยู่บนกริปจับอันนี้ปุ๊บแปะแหมะเข้าด้วยกัน เราก็ประคองเป็นท่าประมาณนี้มีมือซ้ายเข้ามาช่วย มือขวาจับให้มั่น สามารถทำให้คุณถ่ายคลิปได้เสถียรมากขึ้น โดยที่ iPhone เขาก็มีการสั่นที่ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นภาพของคุณจะดูเหมือนเป็น professional ขึ้นทันที
สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ perfect 100% สักทีเดียวนะครับ นั่นก็คือตัวแอปพลิเคชัน Leaf Color ที่เป็นของ Telesin เนี่ย เวลาที่เราซูมงานวิดีโออาจจะรู้สึกได้ว่ามันกระตุกอ่ะ มันซูมเป็นขั้นๆอ่ะ ซูมไปทีละจึ๊ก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 อะไรอย่างเงี้ย ดันตัวคันโยกให้สุดขอบสุดขีดแล้วก็ตาม มันจะไม่มีความ smooth นะครับ ซึ่งตรงนั้นเป็นสิ่งที่ผมก็นึกว่ามันจะทำได้นะครับ เป็นเรื่องที่คาดหวังเอาไว้ตั้งแต่แรก แต่เอาเป็นว่าผมเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่าการดันคันโยกเพื่อการซูมนั้นสั่งการได้เฉพาะผ่านแอป Leaf Color เท่านั้น ถ้าใช้แอปพลิเคชันกล้องที่มีอยู่ใน iPhone อยู่แล้ว ดันคันโยกให้ซูมจะซูมไม่ได้ครับ มาพูดถึงวิธีการใช้งานปุ่ม Dial ที่จะอยู่ในตำแหน่งนิ้วชี้ของตากล้องบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งปุ่มนี้นะเมื่อเวลาเราใช้งานในแอปพลิเคชัน Leaf Color เนี่ยเราสามารถที่จะหมุนเพื่อที่จะชดเชยแสงได้ครับ อยากให้สว่างขึ้นหรือว่ามืดลงก็เอานิ้วชี้หมุนซ้ายหมุนขวาได้เลยอย่างรวดเร็ว ไม่จำเป็นต้องจิ้มที่หน้าจอเลยนะครับ
แล้วสิ่งใหม่นะครับที่ผมไม่พูดไม่ได้เลยนั่นก็คือ ผมเกริ่นไปแล้วว่านี่คืออุปกรณ์เสริมที่มีระบบระบายความร้อนในตัว สิ่งนี้อยู่ที่เคสของเขาครับ เคสทั่วๆไปเป็นแบบนี้ ซึ่งมันก็จะเป็นการปิดทึบตัวฝาหลังของมือถือไป เขาออกแบบให้บริเวณด้านในนะครับที่มีการประกบเข้ากับฝาหลังของ iPhone 17 Pro และ iPhone 17 Pro Max เนี่ยมีเป็นแผ่นกราฟินครับช่วยระบายความร้อน มีขนาดอยู่ที่ 7,600 ตารางมิลลิเมตร แต่ iPhone ในซีรีส์ใหม่นั้นใหม่กว่า เพราะว่าเขามีการดีไซน์ให้ภายใต้ด้านในของ body เนี่ยที่เรามองไม่เห็นมีการใส่แผ่น Vapor Chamber เอาไว้ ซึ่งสิ่งนี้จะช่วยในการระบายความร้อนของตัว iPhone ได้ดีมากกว่า 16 ซีรีส์ 15 14 ซีรีส์รวมถึงรุ่นก่อนๆทำให้ iPhone 17 ซีรีส์นั้นไม่ร้อนนะขณะที่คุณใช้ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ แต่ Telesin ก็ออกแบบตัวเคสให้ support การระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น เมื่อคุณซื้อมาใหม่ คุณจะต้องลอกแผ่นกันริ้วกันรอยอันนี้ออกไปก่อน เมื่อเราเอา iPhone มาประกอบเข้าด้วยกัน จะกลายเป็นว่ามือถือของคุณเนี่ยจะสามารถถ่ายคลิปวิดีโอยาวๆได้ ออกแดดกลางจงกลางแจ้งได้ โดยที่ไม่ต้องไปซีเรียสแล้วว่า iPhone จะร้อน และลดประสิทธิภาพการถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอลงเหมือนรุ่นก่อนหน้านี้ และสิ่งหนึ่งนะครับด้วยความที่ว่าเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับคนทำงานด้านภาพและวิดีโอ เขาก็จะมีลูกเล่นเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยครับ สิ่งนี้มันคือกรอบฟิลเตอร์ที่เขียนด้านบนว่า UV เอาไว้ ด้านในเขาจะใส่เป็นแม่เหล็กเอาไว้รอบทิศทางนะครับ และเราก็เอาไอ้กรอบอันเนี้ยมาสไลด์จากฝั่งซ้ายไปขวาและดันเข้าไปเลย จึงกลายเป็นว่าเราก็จะได้เป็นฟิลเตอร์ในการกันฝุ่น ฟิลเตอร์ในการกันริ้วกันรอย ฟิลเตอร์ในการกันมือไปสัมผัสโดนบริเวณด้านหน้ากล้องตรงๆ กลายเป็นว่าเรามีผิวกระจกเนี่ยมาปิดบังครอบทับไว้อีกทีหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น ND filter CPL ที่คุณสามารถหาซื้อภายหลังเป็นอุปกรณ์เสริมได้ เพราะ Telesin นั้นบอกเลยครับ ของโคตรเยอะ ซึ่งถ้าพูดถึงภาพรวมๆนะครับ เคสที่ออกแบบโดย Telesin ที่ใช้ร่วมกับ Photography Kit เนี่ย มันทำให้ iPhone ของคุณนั้นดูบึกบึนมากขึ้น ดูมี shape มีดีไซน์มากขึ้น ถามว่าแล้วมันใช้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ ได้ไหม จริง ๆ ก็ใช้ได้ครับ แต่คุณจะทำให้ของมันเป็นริ้วเป็นรอยเล่นหรือเปล่า อันนี้คิดต่อกันเอาเองแล้วกันเนาะ มันสามารถที่จะห้อยเป็นสายคล้องโทรศัพท์ก็ได้ แถบบนแถบล่างห้อยได้นะครับ แล้วก็มีการเว้นเว้าเอาไว้สำหรับปุ่มคำสั่งพิเศษของ iPhone 17 Pro และก็ 17 Pro Max อันนี้เว้นช่องมาให้แน่นอนครับ บริเวณช่องด้านล่างนะครับ ก็เว้นลำโพงเอาไว้ให้สามารถแสดงผลด้านเสียงได้ถูกต้อง เว้นพอร์ต Type C เอาไว้ไม่มีอะไรมาบดบัง เสียบชาร์จณขณะใช้งานก็ง่ายนะครับ เมื่อเราแปะแม็กเข้ากับตัวเคส มันจะเป็นการชาร์จไร้สายไปในตัวอยู่แล้ว เพราะตัว grip นั้นก็เปรียบเหมือนเป็น power bank แค่นี้เลยครับสำหรับวิธีในการใช้งานภาพรวมๆ ตัว grip เนี่ยมีแบตเตอรี่ความจุ 3,200 มิลลิแอมอยู่ด้านในนะครับ รูปแบบการเสียบชาร์จเนี่ยก็เป็น USB Type C
และหากใครมีคำถามที่สงสัยว่าเคสที่ได้มาในชุดของ Telesin เนี่ยเราสามารถใช้ร่วมกับเคสรุ่นอื่นๆได้ไหมยี่ห้ออื่นๆได้ไหมสามารถใช้งานร่วมกันได้ครับเพราะว่าเรายืนอยู่บนเทคโนโลยี MagSafe ของทาง Apple ขอแค่ว่าเคสรุ่นนั้นรองรับ MagSafe ก็พอสามารถใส่โทรศัพท์ของคุณเข้าไปและก็แปะแหมะกับฝาหลังได้เลยแต่ความคงทนแข็งแรงความหนึบเหนียวความแปะแน่นเข้ากับกริปจับรวมไปถึงขนาดที่พอดิบพอดีกับเขาโครงการออกแบบดีไซน์กริปนั้นอาจจะไม่เทียบเท่ากับเคสที่ได้มาในชุดของ Telesin Photography Kit ที่อยู่ในกล่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้บอกแค่ว่าใช้งานร่วมกันได้แต่ให้ดีที่สุดใช้ร่วมกับอุปกรณ์ของเขาเองนั่นแหละนั่นคือ the best แล้วและแน่นอนว่าอีกหนึ่งคำถามครับอุปกรณ์เซตที่เราได้รีวิวอยู่นั้นสร้างมาสำหรับ iPhone 17 Pro และ iPhone 17 Pro Max ก็จริงครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะสัปดนเอา iPhone 14 Pro หรือ Pro Max iPhone 15 Pro หรือ Pro Max iPhone 16 Pro หรือ Pro Max มาแปะแหมะไว้กับกริปจับมันก็ใช้งานร่วมกันได้ครับแต่แค่ว่าฟีเจอร์ในการระบายความร้อนที่เป็นเรื่องสุดแสนพิเศษที่ Telesin เขาได้ทำการวิจัยออกมาและสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ให้คุณได้ใช้มันก็จะถูกตัดทิ้งไปแค่นั้นเองครับ
เอาละครับในช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้นะครับผมมาสรุปราคาให้ฟังละกันนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดตัวไปช่วงวันพฤหัสที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับ
อัปเดตราคาขายในประเทศไทยนะครับในแอป Shopee เนี่ยชื่อร้านว่า Telesin_official
สำหรับชุด combo ที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะประกอบไปด้วยเคสกริปจับ
แล้วก็จะมี UV filter
ปิดท้ายด้วยไฟ LED
อ๋อและในชุดจัดเต็มนี้นะครับในกล่องคุณจะได้เป็นกระจกกันริ้วกันรอยใส่มาให้ในกล่องด้วยนะครับซึ่งมาพร้อมกับกรอบเฟรมที่สามารถทำให้เราติดตั้งฟิล์มกระจกได้ง่ายมากขึ้นตรงเบ้าหน้าจอมากขึ้นวิธีการนี้ติดตั้งไม่ยากครับหากว่าอยากจะหาฟิล์มกระจกกันรอยอยู่แล้ว Telesin มีให้ครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เซ็ต Creator นั้นมีขายในไทยแล้วผมจะมาอัปเดตราคาไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับ
ชุดกริปจับกับเคสสำหรับ iPhone 17 Pro และ 17 Pro Max เนี่ย
ตั้งขายไว้อยู่ที่ 1,590 บาทครับ
ใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจแล้วกันนะครับว่าตัวชุดนี้เนี่ยเอาไปใช้งานทำอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายและที่สำคัญคือไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ด้านหน้าหรือว่าด้านหลังที่ต่อเสริมกันเนี่ยมันยึดจับกันแบบแน่นมากๆไม่ต้องกลัวหลุดเลยนะครับเอาว่าทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่สนใจนะครับฝากตะกร้าซ้ายล่างของคลิปวิดีโอนี้ด้วยรวมไปถึงครับช่องทางการสั่งซื้อไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada เอาเป็นว่าทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครมีคำถามเสริมส่วนใดก็ตามแต่อยากรู้ผมไม่ได้เล่าให้ฟังถามเข้ามาได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านจริงๆที่ดูจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีอุปกรณ์เสริมสำหรับมือถือที่น่าสนใจครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ